คำว่าหรอยจังหู้เนี่ยยุคนี้ยังคุยยังพูดกันอยู่ไหมแบบเรากินอาหารกันเนี่ย หูหรอยจังหู้ผมผมเชื่อไม่พูด
อันนี้เวลาสมมติแบบเราเด็กๆจนโตตรงนี้หรือว่าแบบมีคนมาทำโฆษณาทำหนังทำอะไรก็ตามแต่ภาพสื่อที่สื่อออกไปจะต้องมีการให้พูดคำว่า
รอยจังหู้แต่กลับมาภาคใต้เขาพูดกันจริงๆหรือเปล่า
หรอยจังหู้ ไม่พูด
ผมว่าผมไม่พูด
อันนี้แค่สมมุติเป็นบริบทให้ดูผมนั่งกินข้าวอยู่โอ้แม่งอร่อยถูกใจมากเลยแม่หรอยจังหู้ไม่พูด
ไม่พูด
ไม่พูด
เอาจริงมันจะดูเสลอด้วย
ใช่มันจะดูแบบปลอม
ปลอมใต้ปลอมแต่ว่าถ้าจะพูดก็คือมีอะไรนะรอยหนัดรอยนี่
อันนี้เนี่ย ร้อยบาร์ร้อยจังเสีย
รอย อ่ารอยบ้ารอยจังเสียพูดอยู่
เออ
อาจจะเป็นคำยุคก่อนก็ได้นะคนยุคก่อนอาจจะพูดกันผู้เฒ่าผู้แก่เราอาจจะพูดกันสมัยนี้วัยรุ่นเราไม่พูดกันแล้ว
อืม
อาจจะเป็นแค่คำโฆษณา
จริง
จะคิดว่าไม่พูดแล้ว
เออไม่คือว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่พูดแต่หมายถึงว่าในบริบทปกติ
เออในบริบทปกติสังคมปกติที่ไม่ใช่การแสดงหนังไม่ใช่การโฆษณาเนี่ยไม่พูด
เออ เออ ไม่พูดผมว่าไม่พูดเหมือนกัน
ไม่พูดเหมือนกัน
ถ้าพูดรู้สึกแบบแปลกว่ะ
แต่จังหู้นี่ผมว่าถ้าไม่ใช่คำว่าหรอยอะคำว่าจังหู้อะมีใช้อีกไหมผมว่ามีอยู่
มีนะ
จังหู้จังหู้เม็ด
คำว่าจังหูมันมันแปลว่าแบบมันมันเยอะมันทวีเพิ่มความรุนแรงให้มันอ่ะ
เป็นขั้นกว่า
เออเป็นขั้นอ่ะเพิ่มลำดับขั้นเขาเลยแบบเอาไปจับใส่มั้งหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่คำว่าหรอยจังหู้นี่ผมยังยืนยันว่าไม่ได้พูดแล้วในเจนนี้นะ
ใช่ เขาจะพูดว่าหรอยแรงแกงวัว
ใช่ไปฟังเพลงกันด้วยครับ
หรอยเว่อร์ เจอดีแน่